มาลูกมามาแล้ว ถวายเลยค่ะ
เป็นวันเกิดหรือวันพิเศษอะไรไหมครับ
ไม่ค่ะโยม
พิเศษทุกวัน
โยมทำทุกวันพระค่ะ
ทุกวันที่ว่า มาประจำมาประจำ
ลูกป้าก่อนทำนะคะ
สาธุสาธุ
ไปกวดน้ำ
นั่งนั่งกรวดน้ำนะครับ ก็กำลังหาชื่ออยู่ คงจะจำหน่อยเห็นประจำอยู่ หลวงพ่อหาคัมภีร์ก่อนนะตัวเล็กนะ อืมอืม นะ
โยมสุรีพรชัยพินิจนรชาติกับณประภัสค่ะ
คือ ใครที่เป็นนรชาติ คุณโยมจุรีพร
ค่ะ สุรีพรค่ะ
สุรีพร
ค่ะ ฉับจันทึก
ฉัดจันทึก
ฉับจันทึก
ฉับจันทึกกับเด็กหญิง
ค่ะ ณประภัสค่ะ
ณปภัส
ชัยพินิจนรชาติ
ชัยพินิจนรชาตินะจะมาทำบุญตักบาตรวันนี
ค่ะ ยกมือถวาย้พระ
คุณแม่มาทำบุญตักบาตรวันนี้วันพระก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
สาธุ
จงปกปักรักษาคุณโยมสุริพรฉับจันทึกพร้อมเลยเด็กหญิง
ณประภัสค่ะ
ณณณ
ณประภัส
ณปภัส
ชัยพินิจนรชาติ
ชัยพินิจนรชาติสาธุสาธุขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา
ค่ะ
คุณโยมขอมีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลานามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภาลาทุกขิภาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถา อีกคนหนึ่งคุณโยม ทิติรัตน์ ทองเทพ <laughs> มาทำบุญตักบาตรวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุณโยมทิติรัตน์ทองเทพ ขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยปรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพลาทุกขิภาลาติการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปจิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
ปิโอวิวาชันตุสัพพะโร
โตสาปะโร โค วินาศตุมาเต
ภวัต
วันต โยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนียจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขังภาลังสาธุ